มาต่อข้อ สิบแปด นะคะ กล่องทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งกว้าง หกจุดสาม ยาว แปดจุดสี่ และสูง ห้าจุดหก นะคะ ดังรูปด้าน ดี จี ยาวกี่เซนติเมตรนะคะ ดี จี เนาะ นักเรียนก็โยงเส้นเลย ข้อนี้มันจะเป็นสามมิตินะคะ เอ่อ ดี จี เนาะ ก็คือตรงนี้ นะคะ อ่ะ ตรงนี้มาถึงตรงนี้นะคะ ให้หาว่าตรงนี้ยาวเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าดูตามรูปอ่ะ แทบจะไม่เห็นความสัมพันธ์อะไรของ ของเส้นนี้เลยกับสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนะคะ อ่ะ เราก็ลองลากต่อเนาะ เราลองลากเชื่อมจาก D ตรงเนี้ย อ่ะ ลากลงมา กับ ดี อี นะคะ ทีนี้ก็ลากจาก E ไป G นะคะ เนี่ยเราก็จะได้ว่ารูปนี้นะคะ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จริงๆมันอาจจะดูไม่เหมือนมุมฉากนะคะ ตรงนี้ค่ะ มันดูไม่เหมือนมุมฉาก แต่จริงๆแล้วมันเป็นมุมฉากนะคะ เพียงแต่ว่ารูปนี้มันเป็นสามมิติอะค่ะ มันก็เลยทำให้ภาพที่เราเห็นนะคะ กับความเป็นจริงมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่นักเรียนลองนึกภาพกล่องว่า ถ้าเราแบบอ่าลากจากอันเนี้ยเข้าไปข้างในกล่องหาอีกจุดหนึ่งตรงเนี้ย มันจะได้ว่าตรงนี้มันเป็นมุมฉากนะคะ อ่ะ ตอนนี้ก็จะได้ตรงนี้เป็นฉากแล้วเนาะ ทีเนี้ยเส้นที่เราต้องการก็คือ ดี จี นะคะ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้อ่ะด้านนี้ ตอนนี้ซึ่งเรารู้แล้วนะคะ กับด้านนี้เราก็จะสามารถใช้พีทาโกรัสหา ดี จี ได้นะคะอ่ะ ตอนนี้ด้านที่เรายังไม่รู้คือตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ลองมองหาว่าเส้นนี้นะคะ มันเป็นส่วนประกอบของสามเหลี่ยมรูปไหนได้อีกบ้างนะคะอ่ะ ซึ่งถ้าเรามองนะคะอ่ะ ตรงนี้ค่ะ มันคือสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ซึ่งมันจะมีมุมตรงนี้เป็นมุมฉาก เนี่ย ตรงนี้เป็นมุมฉาก แต่ที่เราเห็นอย่างที่ครูบอกไปว่ามันเป็นภาพสามมิติ มันก็ดูเหมือนไม่ค่อยฉากเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆมันคือมุมฉาก หมายความว่าถ้าตรงนี้เป็นมุมฉากและเราสามารถหาด้านนี้ได้ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าตรงนี้กับตรงนี้คือเท่าไหร่ อ่ะ เราก็มาหาด้านตรงนี้เลยนะคะ อี จี เนาะ ตั้งสมการ อ่ะ อี จี ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ แปดจุดสี่ ยกกำลังสองบวก หกจุดสาม ยกกำลังสองนะคะ ตัวเลขเยอะอีกแล้วนะคะ อ่ะ แปดจุดสี่ ยกกำลังสองเนี่ย มันมีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบจุดห้าหก นะคะ อ่ะ บวก หกจุดสาม ยกกำลังสองเนี่ย มันได้เท่ากับ สามสิบเก้าจุดหกเก้า นะคะ จับบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ อ่า เจ็ดสิบจุดห้าหก นะคะ บวก สามสิบเก้าจุดหกเก้า นะคะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า นะคะ ทีนี้ก็มาคิดอีกค่ะว่าอะไรยกกำลังสองแล้วได้ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า นะคะ นักเรียนลอง ลองเดาเลขจากที่ครูพาเดาก็ได้ เราต้องการเลข หนึ่งร้อย เนาะ มันก็จะประมาณ สิบ นะคะ เพราะว่า สิบ ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อย เนาะ ส่วน สิบเอ็ด ยกกำลังสองเนี่ยมัน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มันเกินละ มันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นะคะ อ่ะ แล้วทีนี้มันลง ห้า ด้วยก็ อ่ะ ลองเดาเป็น สิบจุดห้า แล้วกันนะคะ แล้วก็ลองเช็คดูนะคะ ก็ตรงนะคะ ดังนั้น อี จี นะคะ จะได้เท่ากับ สิบจุดห้า เนาะ อ่ะ ได้แล้วตรงนี้เป็น สิบจุดห้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอขีดเนาะ ต่อไป ในเมื่อเรารู้แล้วว่าด้าน ด้านนี้นะคะ เป็น สิบจุดห้า และด้านนี้เป็น ห้าจุดหก ดังนั้นเราสามารถหา ดี จี ได้แล้ว อ่ะ เราก็มาตั้งเลย ดี จี นะคะ เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ดี จี ยกกำลังสองเท่ากับ ห้าจุดหก ยกกำลังสอง บวก สิบจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ ห้าจุดหก ยกกำลังสอง ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสามหก นะคะ บวก สิบจุดห้า ยกกำลังสองนะคะ ได้ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า นะคะ อ่า บวกกัน ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะ อ่ะ ดี จี ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง ทีนี้เรามาดูช้อยค่ะ ข้อนี้สังเกตจากช้อยได้นะคะ เราต้องการเลข หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะ เรามาเช็คอันแรก แปดจุดเจ็ด แปด ยกกำลังสอง แปด แปด หกสิบสี่ ไม่ถึงร้อยแน่นอน สิบจุดหนึ่ง ยกกำลังสอง ก็จะประมาณร้อยกว่าๆ สิบจุดห้า นะคะ ก็คือได้ ร้อยสิบ เนาะ ดังนั้นเหลือเลขสุดท้ายแล้ว ก็คือ สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่า สิบเอ็ด ยกกำลังสอง มันได้ ร้อยยี่สิบเอ็ด เนาะ แล้วมันมีจุดเก้าด้วยนะคะ มันก็ต้องได้ตัวนี้อยู่แล้วเนาะ เพราะเหลือแค่ช้อยเดียว ดังนั้นตอบงองูได้เลยนะคะ อ่ะ ดี จี เท่ากับ สิบเอ็ดจุดเก้า นั่นเอง ต่อไปข้อ สิบเก้า นะคะ อ่ะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ด้าน เอ็ม เอ็น ยาว สิบหก นะคะ ตรงนี้ยาว สิบหก นะคะ ด้าน เอ็น โอ นะคะ ยาว สิบสอง ตรงนี้ยาว สิบสอง ด้าน โอ พี ยาว สามสิบ แล้วก็ คิว พี ยาว ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ หาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ็ม โอ คิว นะคะ หาพื้นที่อีกแล้ว เอ็ม โอ คิว นะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ ทีนี้จะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมได้นะคะ สูตรก็ต้องรู้นะคะ ซึ่งสูตรก็คือ หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือฐานอะไรคือสูงนะคะ เพราะว่าฐานคือตรงนี้ สูงคือตรงนี้ ยังไม่รู้ความยาวเลย เราต้องหาก่อนนะคะ โดยเราก็จะหาโดยใช้พีทาโกรัสเนี่ยแหละ เพราะว่าด้านตรงนี้ค่ะ มันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะ อ่ะ เราก็จะหาโดยการให้ อ่า ตั้งสมการพีทาโกรัสนะคะ ให้ตรงนี้ เอ็ม โอ เป็น x แล้วกัน ก็จะตั้งได้เป็น x ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ สิบหก ยกกำลังสอง บวก สิบสอง ยกกำลังสองนะคะ สิบหก ยกกำลังสอง ได้สองร้อยห้าสิบหกนะคะ สิบสอง ยกกำลังสอง ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ รวมกันได้เท่ากับ สี่ร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น x เดียวก็เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง อ่ะ ได้ตรงนี้แล้วว่าเท่ากับ ยี่สิบ นะคะ ต่อไปมาหาด้านนี้บ้างนะคะ ด้านนี้นะคะ ให้เป็น y อ่ะ ตั้งสมการเลยค่ะ เป็น y ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ยกกำลังสอง บวก สามสิบ ยกกำลังสองนะคะ โห เลข ยี่สิบสองจุดห้า เนาะ ยี่สิบสองจุดห้า คูณ ยี่สิบสองจุดห้า ได้เท่ากับ ห้าร้อยหกจุดสองห้า นะคะ บวก สามสิบ ยกกำลังสอง ได้ เก้าร้อย นะคะ อ่ะ จับบวกกัน ได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกจุดสองห้า นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ก็ต้องมาหาเลขนะคะว่าเลขอะไรยกกำลังสองแล้วมันได้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกจุดสองห้า นะคะ น่าจะเป็น น่าจะมากกว่า สามสิบ ได้อยู่ ประมาณ แต่ว่าไม่ ไม่เกิน สี่สิบ นะคะ อยู่ระหว่าง สามสิบ กับ สี่สิบ เนี่ยแหละ อ่ะ เราก็ลอง ลองสุ่มเลขดูนะคะ เป็นทศนิยมด้วยนะ อ่ะ ครูหาออกมาได้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ อ่ะ ก็จะได้ตรงนี้เท่ากับ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ต่อไปเราสามารถหาพื้นที่ได้แล้ว เพราะเรารู้ฐานกับสูงแล้ว อ่ะ เราก็ใช้สูตรพื้นที่ สามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน คูณสูง อ่ะ ได้เป็นหนึ่งส่วนสองคูณยี่สิบคูณสามสิบเจ็ดจุดห้า ตัดทอนนะคะ สองหนึ่งสอง สองสิบเป็นยี่สิบ เหลือสิบคูณสามสิบเจ็ดจุดห้านะคะ สิบคูณกับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ก็จะหักล้างกันพอดีนะคะ ได้เท่ากับ สามร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ ตอบข้ององูนะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อยี่สิบนะคะ